สวัสดีครับ พบกับผมมีน BT Channel นะครับ
Okay.
วันนี้เราจะมากินกันอีกแล้วนะครับผม เพราะว่านี้เป็น อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะครับ นี่ก็เป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม อี พี ล่าสุดก็อะไรนะจำไม่ได้ ขอขึ้น ขอขึ้นด้านข้างเนี่ยแต่จำไม่ได้นะ อี พี เท่าไหร่ฮะ วันนี้เราก็มาตามกระแสนะครับผม เราจะมากินบะหมี่นะครับผม รสปลานะครับผม นี่ครับ รสเส้นปลานี่เลยครับ มันจะมีสองรสนะครับผม รสต้มยำกับรสเย็นตาโฟนะครับ อันนี้จะเป็นของพิโจ้นะครับผม ที่เรากินกันห่อละยี่สิบนะครับ อันนี้มาในแบบบะหมี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองทานกันครับผม ก่อนที่เราจะลองทานอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมมีน BT Channel ครับ เจอกันครับ เดี๋ยวขอไปต้มก่อนแป๊บนึงใส่น้ำครับผม น้ำต้มนะครับ นี่เลย หอมมากครับ กลิ่นปลานี่ออกมาเลยครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะปรุงแล้วนะครับ จะเป็นเครื่องปรุงปรุงเย็นตาโฟนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปปรุงกันเลย อันนี้ก็คือเครื่องปรุงนะครับผม มันจะมีซอสด้วยนะ เป็น เป็นน้ำนะครับ เดี๋ยวจะแกะกันครับผม ขอแกะแป๊บนึงอ๋อเนี่ย <laughs> แล้วจะไปแกะแบบนั้นทำไม มันจะมีแบบซองนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบผักนะครับผม นี่เลย ทาโร่ ทาโร่ฮีโร่ โอ้ไม่ใช่ครับผม ใส่เลยครับ ใส่แน่นะครับ นี่เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงครับผม เครื่องปรุง นี่เลย ฉีกก่อนครับ นี่จะเป็นเครื่องปรุงเย็นตาโฟโอ้ สุดยอดเลยครับ เครื่องปรุงเย็นตาโฟ ขอจิ้มหน่อย เย็นตาโฟไหม เย็นตาโฟล้วนๆ อร่อยเลยครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลย กลิ่นหอมมากๆเลย เดี๋ยวคนคนคน มาแล้ว สวยสวยสวย โอเคครับ เดี๋ยวไปชิมกันเลยครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราปรุงกันสำเร็จนี่ครับ หอมเลยครับ บะหมี่ รสปลาครับ เส้นปลา ขอชิมน้ำก่อนนะ นี่เลย เย็นตาโฟครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับผม อืม อืม ปลาเลยครับผม รสเส้นปลาเลย ขอชิมน้ำก่อน อร่อยเลยครับผม กดไลค์ด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวผมขอไปกินแป๊บนึง ตอนนี้ก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผม รสชาติใช้ได้เลยนะครับ ขอขยับกล้องไปนึง โอเคครับ ขอกินน้ำแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวผมมีอะไรสำคัญจะบอกนะ ข้างซองเขียนว่าโซเดียมพัน สี่ร้อยสี่สิบนะครับผม ผมว่าบริโภคแต่น้อยดีกว่านะ ห่อเดียวก็พอนะครับ ไม่ต้องกินเยอะนี่หรอก นะครับ โอเค ขอกินน้ำแป๊บนึง เผ็ด โอเคนะครับผม วันนี้ก็ช่องของผมก็แปดร้อยซับแล้วนะครับผม อีกสองร้อยซับจะถึงพันซับนะครับ ขอไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะครับ จะให้ทำคลิปแบบไหนนะครับ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำอะไรต่อคลิปหน้า เจอกันครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้านะฮะ